สวัสดีครับ คลิปนี้ผมนำพระสมเด็จวัดระฆัง องค์ที่สวยไม่ธรรมดา มาให้ท่านชมกันครับ พระสมเด็จแต่ละองค์ที่ผมนำมาทำคลิป รับรองได้ว่า นอกจากความแท้แล้ว เนื้อพระต้องสวยโดดเด่น มีเสน่ห์เป็นที่สุดด้วยครับ มาชมกันครับว่าพระองค์นี้มีเนื้อพระงดงามมากขนาดไหนครับ พระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ คาดว่าน่าจะสร้างในยุคของหลวงวิจารณ์เจรนัย ในช่วงตอนต้นนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ยังไม่ได้นำน้ำมันตังอิ้วเข้ามาใช้ เนื้อพระมีลักษณะแห้ง แตกรานสวยงามมากครับขอให้ท่านสังเกตที่เนื้อพระดีๆนะครับ พระที่ผมนำมาลงมีเนื้อพระที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ด้านหลังของพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ มีแคลไซต์ขึ้นมากมายครับ เป็นเกล็ดเป็นจ้ำๆ คล้ายหินอ่อนหินปะการังนะครับ การเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ ทางด้านหน้าองค์พระยิ่งเห็นได้ชัดครับ ท่านจะสังเกตเห็นน้ำปูนที่งอกซึมขึ้นมาบนผิว และแห้งแข็งเป็นเกล็ดสีขาว ยกเว้นในส่วนที่อยู่สูง น้ำปูนยังซึมขึ้นไปไม่ถึงครับ น้ำปูนนี้เมื่อผ่านกาลเวลานานเข้าเป็นร้อยปี ก็จะแข็งติดแน่นกับองค์พระเป็นเนื้อเดียวกัน หรือที่เรียกว่าแคลไซต์ครับ ลักษณะของเนื้อพระที่แห้ง ไม่มีน้ำมันตังอิ้ว บวกกับอากาศที่ร้อน และพระองค์นี้เคยลงรักปิดทองมาก่อนครับ จึงมีการแตกลายงาที่สวยงามมากๆครับน้ำปูนที่ซึมขึ้นบนผิวทางด้านหลังของพระ ตอนแรกอาจอยู่ในรูปแบบของแคลเซียมคาร์บอเนต พอนานวันเข้าก็จะเปลี่ยนรูปแบบเป็นแคลไซต์ แข็งเป็นผลึกติดแน่นกับองค์พระครับ
ยาสนากตาพุทธาเอตวามารังสวา
เมื่อเราใช้กล้องกำลังขยายสูง เราจะเห็นมวลสารต่างๆได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดพระกำแพงซุ้มกอ ผงถ่าน หรือผงวิเศษ ซึ่งพระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์ต้องมี แต่มวลสารทั้งหลายเหล่านี้อีกทั้งพิมพ์ทรงของพระ ไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นพระแท้ได้เลยนะครับ สิ่งที่จะบอกว่าเป็นพระแท้ได้มีอย่างเดียวเท่านั้นคือธรรมชาติครับ การเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนผิวของพระสมเด็จ พระที่มีอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีขึ้นไป ควรจะต้องมีความเก่าขนาดไหนครับ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติแค่ไหนครับ อย่างที่ผมเคยบอกในหลายคลิปมาแล้วว่า ธรรมชาติบอกความแท้ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นใบรับรองพระแท้ ไม่ว่าจะเป็นการออกสื่อบ่อยๆ คำพูดของคนมีชื่อเสียง หรือคำอ้างอิงต่างๆตามตำรา สุดท้ายแล้วก็แพ้ธรรมชาตินะครับ ความจริงปรากฏอยู่บนผิวของพระสมเด็จครับ พยายามสังเกตที่เนื้อพระ ดูการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติที่เกิดขึ้น แล้วเชื่อสายตาตัวเอง เชื่อใจตัวเองเท่านั้นนะครับ พิมพ์ของพระและมวลสาร มีการปลอมมานานแล้วครับ และปลอมได้เหมือนซะด้วยครับ แต่ที่ยังปลอมไม่ได้ก็คือความเก่าตามธรรมชาตินะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมสวดพระคาถาชินบัญชรทุกๆวันนะครับ หมั่นถือศีลทำบุญนั่งสมาธิ บุญอย่างเดียวเท่านั้นที่จะติดตัวทุกท่านไปได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ